สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมาเล่นสนุกกับเราของเล่นเด็ก Toys Thai ในคลิปนี้เราก็มีของเล่นเจ๋งๆมาฝากเพื่อนๆกันอีกเช่นเคยนะคะ ที่เห็นตรงหน้าในอ่างอาบน้ำของเราวันนี้ก็คือเจ้าจระเข้ยักษ์กำลังนอนขึ้นอืด เอ้ยไม่ใช่ละเจ้าจระเข้มันก็ต้องอยู่ในน้ำใช่ไหมมันก็ไม่นอนขึ้นอืดอยู่แล้ว ที่เราบอกว่านอนขึ้นอืดก็เพราะว่าจระเข้ตัวเนี้ยตอนที่มันมาตอนแรกๆมันขนาดเท่าเล็กมากเลยค่ะ ขนาดแบบ10กว่าเซนเท่านั้นเอง แต่ตอนนี้เราได้แช่น้ำไว้เป็นเวลาประมาณ 4 ชั่วโมงกว่าได้แล้วมั้งอยู่ในอ่างอาบน้ำอันนี้เนาะจนกระทั่งเห็นได้ไหมคะว่าน้ำมันเริ่มเปลี่ยนสีขุ่นขึ้นมาแล้ว แล้วก็เริ่มมีบางส่วนที่มันจะออกเป็นเมือกๆอ่ะ เนี่ยมือก็จะลื่นมากๆเลย เคล็ดลับไฮไลท์ของเล่นอันนี้ก็คือว่าเจ้าจระเข้ตัวนี้มันจะขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆค่ะ จากที่10กว่าเซนตอนนี้เพื่อนๆก็เห็นแล้วมันเกินฟุตไปแล้วอะแล้วมันยังขยายใหญ่ต่อได้อีกนะ จะบอกให้ก็คือว่าตอนนี้มันก็เป็นจระเข้สีรุ้งเป็นสีเขียวเหลืองส้ม ขนาดพอดีเนาะขนาดพอเหมาะพอผ่านไป4ชั่วโมงมันก็ใหญ่ประมาณ1ไม้บรรทัดได้อะไรแบบนี้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก็จะแช่มันไปเรื่อยๆนะคะแล้วจะดูซิว่ามันจะใหญ่ได้เต็มที่ขนาดไหน ในขณะที่เราไม่รู้จะแช่อะไรลงไปจะแช่ไปแค่นี้มันก็น่าเบื่อใช่ไหมก็ต้องมีแบบว่าลูกบอลไม่ใช่ลูกบอลอะเป็นคล้ายๆคริสตัล ประดับอ่างน้ำของเรา เพื่อให้น้องจระเข้แช่น้ำอย่างมีชีวิตชีวานะคะ ไม่น่าเบื่อนั่นเอง เราก็โรยเม็ดสีคริสตัลโรยไปทำไมเนี่ย ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ เอาเป็นว่า พอดีว่าเขาแถมมาให้ก็โรยๆไปละกัน มันก็สวยงามดีเนาะคะ มันทำให้เผื่อน้องจระเข้ของเราจะไม่เบื่ออะไรอย่างนี้ <laughs> อันนี้ก็เป็นเม็ดสีเนาะเหมือนเกล็ดน้ำตาลที่กินได้เพียงแต่อันนี้กินไม่ได้ อันนี้ก็เป็นเม็ดหลากสี เป็นแนวคริสตัล หลากหลายสีเลยนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปในน้ำ เป็นที่ประดับประดาสำหรับน้องจระเข้ จริงๆแล้วไอ้คลิปวิดีโอเนี้ยของเล่นชนิดเนี้ยเราก็เคยมีรีวิวแล้วในคลิปก่อนๆเนาะ พวกของเล่นที่สามารถตอนแรกมันก็มาแบบขนาด10เซนอะไรเงี้ย แล้วพอเอาไปแช่น้ำมันก็โหโตเป็นเมตรบ้างก็มีอะไรก็มี อันนี้ก็เป็นหนึ่งในคอลเลกชันนั้นนั่นเองนะคะ เพื่อนๆก็สามารถไปตามดูย้อนหลังกันได้ เราก็มารีวิวให้เพื่อนๆดูกันว่าไอ้ที่เขาเคลมว่าสามารถโตได้แบบ โตได้เยอะๆเลยเนี่ย จริงๆแล้วอ่ะพอเราไปแช่น้ำจริงๆมันจะโตได้เท่าไหนกันแน่ สำหรับวันนี้รีวิวของเราก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากชมรีวิวไหนก็อย่าลืมมาทักทายกัน แล้วก็พูดคุยในช่อง comment section ได้เนาะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม YouTube Channel ของเรานะคะ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ข่าวสารเป็นคนแรก แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ